เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเอากอกน้ำเนี่ยมาใส่รถหัวฉีดบ้างนี่เห็นไหมเขาจะเป็นลิ้นนะครับเจ๋งไหมได้ยินฮะฮะฮะเฮ้ เออาล็กดี๋ยวเอ้าทำไรอยู่โอ้ยเด็กเว้นมาได้ไงเนี่ยทำไรอยู่เ้ยพี่แล้วพวกมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยโหมดการเจมมีอะไรไอ้นี่เขาบอกว่าไอ้เนี่ยที่ขคำวูกรานพี่จำได้ไหมเออเขาบอกว่ายากเห็นพี่เอาไปทำโหมดทีโอ๋อใช่เออได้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 ผมเอาไปก่อนทขามาได้ไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำเคเฮ้ย มัไงฮะไอดีไงแบบที่ผมบอกโอเคแหละแล้วอยากทำหัวชีดเอารถไปทำหัวชีทพี่เอก็คือเอารถหัวชีดมาต่อก๊อกน้ำเออบอกให้เอาก๊อกน้ำมาต่อกหัวชีดมั้งพี่ไม่เชื่อมีคอมเมนต์ให้ดูไหมอยู่ไหนบ้างเต็มเดี๋้วโอ้โหแหมถ้าขนาดนี้แล้วเอฟซีขอเราก็ต้องไปแล้วนะครับไม่ทําให้ก็ยังไงอยู่นะต้องไปต้องไปต้องทําต้องทําไปครับถึงต้องหน้ารถสักทีนะครับนี่ ก็อย่างที่ตอนที่เจมไปบุกผมในห้องน้ำนะครับมันได้บอกไว้คร่าวๆแล้วว่ามีหลายคอมเมนต์เลยนะครับนี n i, n, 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 n. Oh, ่นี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 ่โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเอาก๊อกน้ำเนี่ยมาใส่รถหัวฉีดบ้างนี่เห็นไหมเขาจะเป็นลิ้นนะครับทีนี้ขเขาอยากจะดูว่าถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ยมันจะมันจะติดได้ไหมใช่ไหมเจมหัวฉีดมันจะติดได้ไหมไอ้ก๊อกน้ำเนี่ยนะหัวฉีดมันได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นการดักหลมแค่นั้นเองใช่ไหม แล้วคอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาหัวฉีดยายาเนี่ยมาใส่แทนหัวฉีดที่นี่คอมเมนต์ <c oughs> ไว้เมื่มันก็ติดอยู่แล้วเนี่ยติดไหมเจวันเนี้ยลองดูลองดูนะเอ๊นะคืออันนี้เป็นหัวฉีดมันติดอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องถอดน้อนนี้ออกเลยใช่ไห,ไหมถอดน,น้อนนี้ปึ๊บระบบมันง่ายมากคาร์บูรี่หัวฉีดพี่ว่าง่ายฝ่าวะหัวฉีดพี่สำหรับตัวพี่เองเลยนะง่ายเลยแบบง่ายจัดเลยอะ ทำอะไรได้ง่ายกว่าเช่นกันพี่มันมีอะไรน่าเล่นว่ะเยอะเลยอะน่าเล่นผักขบูเยอะเลยพี่เองถามว่าขบูน่าเล่นไหมขบูแม่ก็น่าเล่นว่ะขบูแม่ก็น่าเล่นหัวฉีดแม่ก็น่าเล่นมันน่าเล่นทั้งสองอย่างอะแล้วเราแต่แล้วแล้วมันมันน่าเล่นตรงที่เราไม่มีความรู้ด้านเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ทำไปแบบงูปลาติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรก็ไม่รู้เอืออือออนี่เอือย่างเดียวไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลยอ๋อไม่รู้จะเบรกอะไรปกติน้เจมมันไม่ใช่คนชอบเบรกนะครับ เหมือนแก้งผมตอนที่ผมเข้าไปขี้อยู่มันต้องโดน,นโดนอีกว่าไหมมันต้องโดนคอมเนตนไม่เลยเจมนะเสี่ยเยๆๆสร็จแล้วนี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแปกลงไปเลยหุ้ยใส่ปากแตกด้วยไหมเจมสีใช่ไหมไม่นี่ไงโอโหโยอาอาวลรอ <laughs> เ <im itation> <Hey, S 2> ห้รอวะรอชมเลยเออชมเลยแล้วมันจะดังยงมันจะดังฟอดฟอดไหมแล้วเดี๋ยวต่อไปนะจะออกกองกับข้อวผู้อสองฝั่ง <im itation> คือบอกว่ามึงอยากได้ยินฟอดฟอดใช่ไหมมึงดังไปคนเดียวฟังเปคนเดียวเลย <im itation> ต่อเดี๋ยวนละสนุกสนุกเออทำไมสนุกก็เรื่องมึงก็สนุกใ <im itation> <im itation> น,นี่เจ๋งนะตัวนี้อะไรวะเ,เรือเรือเขาเรียกถ้าอยู่ในหัวใจเขาเรียกเรือเรือลิ้นเรือเร่งเรืออะไรนะมีกมอกอนะครับมือ ช,ช่วยช่วยกันไข่ลิ้วช่วยกันไข่มีน็ัดไหมนี่น็อตอยู่นี่ไอ้หัวฉีดเนี่ยมันจะมีตัวนี้เห็นไหมเจมลองถ่ายเอาไปข้างในไอ้ตัวเร่งเนี่ยมันจะใช้เร่งการคำนวณการจ่ายน้ำมันว่าเราเร่งเยอะแค่ไหนมันก็จะจ่ายน้ำมันเพิ่มเข้าไปส่งนะส่งเข้าไปในหัวนะส่งไปในหัวหัวคอมพิวเตอร์ของ นี่ในในหัวของกล่องหัวชีดใช่ไหมส่งไปประมวลผลคำนวณว่าเราควรจะใช้น้ำมันเท่าไหร่แล้วก็จ่ายออกมาแต่ันี้ผมก็ได้เล่นค้างไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่ามันมันจะติดได้ไหมถ้าหากว่าจะต่อใช้งานจริงๆผมต้องต่อนะตัวนั้นนะตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยถ้าหากจะใช้งานจริงๆในตัวเนี้ยผมต้องต่อนะแต่นี้ผมแค่เออทำให้แค่เรียกอะไร FT ดูแล้วก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่ออะไรมากนี่เปียวอะ ฮะฮะฮะแจวเฮ้ยแจว๋วอ่ะอุ้ยลื่นจัดอะ่ะบอกว่าลื่นจัดเลยอ่ะเฮ้อเฮ้อลื่นจัดอะ่ะด,ดูดิดูที่ลื่เฮ้อเฮ้อลื่นจัดอะ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองสตาร์ทดูดิติดไม่ติดเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูเลยนะครับว่าติดไม่ติดหรือยังไงเดี๋ยวให้เจบอกไปวิ่งด้วย,ยนะ oh เราทาปากีนยนได้เจมมันมีอากาศไหลเข้าไปเยอะเพราะเราไม่ได้ทากาวไวนะ้งกาวทาปากีนพอมีอากาศไหลเข้าไปปุ๊บมันทาให้เป็นยังไงรัว่วใช่ไหมเอออากาศเข้ามันก็ต้องทากาววะพลาดเลยพอนุ่มเอ้ยเ <c oughs> <c oughs> ดี๋ยวไม่เป็นไรก็ไปไอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนั้นไข่กุญแจดับเอา <c oughs> เอีกไม่ต้องกลัวเลยถ้าไฟไหม้ก็วิ่งเหมือนเดิม <c oughs> <c oughs> เอาพาอุดเหมือนเดิมอพาร์ต <c oughs> เอ้ยครั้งนี้แล้วรองเทา้ารอบนี้ถอดเสื้ออุดเลย <c oughs> รองเท้าพังไปครคู่แล้ว <c oughs> ลองตัดใหม่ดิ เจ๊มรถเป็นไรอะรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยเฮ้ยมันจะบอกเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอันนี้เป็นหัวอันนี้เลยครับหัวไม่ใช่น้ำไปโอเคนะเรานี่ไม่ต้องเล่นครับสตาร์ทไม่ต้องเล่นโอเคลอยเจ๋มล้ยอยู่ต่อไปไปไปได้ได้ I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come สุดยอดมากคันนี้วิ่งถ้าถนนมันไม่หมดนะวิ่งแม่เป็นร้อยเลยบางทีคือรถสับสับเชียร์ไหนก็โดนนะชอบกันที่ชอบสนุกสนุกขับขับชิวๆสนุกคันนี้ขับถ้ามันมีปัญหาอยากขับแบบกระชากแรงๆเลยอันนี้ก็โอ้โหสุดยอดรแรงละเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคันที่ผมชอบเลยตั้งแต่ทำโปรเจกต์มอเตอร์ไซค์มาโอ้โหสนุกคันนี้สนุกที่สนุกเลยเสียงวักมาเลยว่ะ คนได้เจมเสียงวางมาเลยฮะแรงจัดได้ยินเสียงแววๆว่าแรงจัดนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาเท่าไหร่คือบิดร้อยเลยอ่ะไรใช่หมดเลยหมดนะฮะบิดร้อยเลยและเกินร้อยแน่นอนเหรอได้ร้อยนี่คือบื้อยงี้เลยใช่แบบบื้อไปเลยโอ้โหน่าจะเห็นครับผมดำอย้วสุดจริงสุดปะไอเอ็นแม็กจริงไหมฮะเอ็นแม็กเอ็นแม็กเอ็นแม็กโอ้โหเต็มที่แปดสิบก็ร้องแน่นอนเฮ้ยจริงดิ rồi rồi thế nào? là? cái quay đi lơ, không kinh này là? trượt đột liền. hí? này đi, à, bơi à. hả? bơi mình, bơi này. mấy. โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเจมส์โหสุดยอดคันนี้เมื่อกี้ได้ลองจับไมล์เดวิ่ประมาณเท่าไหร่โอ้ถ้ามันไม่หมดนะผมว่ามันไปร้อยดีเลยนะเดี๋ยวมีภาพประกอบเลยใช่คือทางมันยังไม่สุดมันมีสะพานเลยมันขวางตลอด๋อถ้าไม่ติดตะพานไปได้อีกไปได้อีกแน่นอนไหลแน่นอนอ๋อคือทางมัน ตันก่อนท่าตันก่อนอ๋อแล้วคือเราจ่ายน้ํามันลงไปน้อยด้วยแล้วก็เดี๋ยวมันมันได้ได้ดูตรงขบูไหมว่าเป็นยังไงบ้างจ่ายน้ํามันเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูตรงขบูคือพี่จูนน้ามันไว้ให้มันบางที่สุดอ่ะนี้ถ้าน้ำมันมันหนาอีกตวมันก็จะไปได้อีกอย่างน้อยต้องมีร้อยร้อยสามได้ไหมได้แน่นอนนะใช่ไอตัวนี้ก็เท่าเป็นลิ้นเหมือนใหญ่ฝาลิ้นซีบีนะแต่ผมว่านะใหญ่ฝาลิ้นซีบีปกติจะเปลี่ยนเป็นลิ้นซีบีลิ้นอะไรกันลิ้นเดิมมันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพการวิ่งต่อว่าในระยะ100เมตรได้ไหมเจมส์ได้เซสประมาณ300เมตรได้ไหมนาจะ200-300รเนี่ยเออ200-300เมตรจะวิ่งได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ<ม>ไปเข้าไปชมภาพกันเลยครับไปครับ ครับผมว่ามันไปร้อยดีเลยคือทางมันยังไม่สดใช่มัน,ออม,นมีสะพานอะไรเลยมันขวานแลอ้อดโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลก์นะแล้วกดแชร์กดซับสไครต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับและ้คนที่บอกขอขอมาเนี่ยรบก,กวนรบก,กวนแชร์ผมด้วยนะไอ <Okay. S 2> คนที่ขอผมก็ทำให้ทำให,ทำให้ทำให้นะครับแล้วมันก็เป็นทุนหมดเลยนะครับช่วยแชร์หน่อยนะนะเพื่อนาย